ว่างงานไม่นาน มาโน่ โพลกิ้งตอบรับงานใหม่แล้ว มาโน่ โพลกิ้ง อดีตกุนซือทรูแบงค็อกยูไนเต็ด ว่างงานได้ไม่นาน ล่าสุดตอบรับที่จะคุมออลสตาร์ไทยลีกแล้ว เตรียมนำทีมดวลแข้งทีมชาติไทย สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ จากการที่สมาคมกีฬาฟุตบอล ได้ประกาศว่าในช่วงฟีฟ่าเดย์ เดือนพฤศจิกายน จะจัดการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษ ทีมชาติไทยพบออลสตาร์ไทยลีก ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ ล่าสุดมีรายงานว่า สมาคมกีฬาฟุตบอลได้ยืนยันแล้วว่า ตัวกุนซือของทีมออลสตาร์ไทยลีก จะเป็นมาโน่ โพลกิ้ง อดีตกุนซือทรูแบงค็อกยูไนเต็ด ที่ยอมรับตกลงจะมาคุมทีมให้แล้ว สำหรับรายละเอียดของทีมออลสตาร์ไทยลีก เบื้องต้นจะเป็นนักเตะต่างชาติที่ค้าแข้งอยู่ในเมืองไทย แต่อาจจะมีนักเตะไทยมาผสมบ้างเล็กน้อย ส่วนรายละเอียดเรื่องสนามแข่งขันจะมีการประกาศออกมาอีกครั้ง